ถ้าพูดถึงพุดดิ้งสไตล์ Italian ที่คนไทยรู้จักนะครับเราต้องคิดถึงพานาคอตต้าอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมจะทำพานาคอตต้าแต่จะมาในรสชาติแบบสไตล์จีนๆนะครับโดยมีรสชาติของขิงแล้วก็งาดำผสมอยู่ในนั้นครับและเมนูนี้ก็คือพานาคอตต้าขิงงาดำครับ ส่วนประกอบของเรานะครับเราก็จะมีงาดำนะครับมีเกลือเล็กน้อยมีนมครับผมมีครีมซึ่งครีมอันนี้ออกมาจากตู้เย็นเลยนะครับมีน้ำตาลมีเจลาตินครับวันนี้เราใช้เป็นเจลาตินผงนะครับก่อนอื่นเราจะต้องบูมเขาให้บวมซะก่อนโดยการที่ว่าใส่น้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งเจลาตินเขาจะมีความหนาขึ้นนะครับเป็นเหมือนแมงกะพรุนประมาณนั้นนะครับและสุดท้ายก็จะมีกลิ่นขิงนะครับเดี๋ยวผมจะเอางาดำนะฮะใส่หม้อครับใส่หม้อใบเล็กๆมาคั่วนิดนึงครับผมให้กลิ่นหอมในขณะเดียวกันนะครับเราใส่ขิงป่นลงไปด้วยครับต้องบอกว่าขนมของฝรั่งนะครับหลายๆตัวเลยเขาจะมีใส่เจ้า ground ginger หรือขิงป่นเนี่ยอยู่ในนั้นอย่างพวกเนื้อคุกกี้หรืออะไรเงี้ยนะครับวันนี้เราใส่ลงไปในตัวพานาคอตต้าของเรานะครับก็จะทำให้พานาคอตต้าของเราเนี่ยเวลาที่ทานเข้าไปแล้วมีความสดชื่นครับไม่แน่นท้องด้วยผมใส่ลงไปประมาณเศษ1/4ช้อนชานะครับเราใช้เยอะนิดหนึ่งได้ถ้าคุณผู้ชมอยู่ในครัวผมนะครับจะได้กลิ่นหอมของขิงขึ้นมาด้วย กลิ่นจะอารมณ์ประมาณเหมือนเราทำน้ำเต้าหวยนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราใส่นมลงไปครับ แล้วก็นำมาตั้งไฟครับเกลือครับผม ใส่ไปตอนนี้เลยน้ำตาลก็เช่นเดียวกันนะครับใส่ไปได้เลยครับ ใช้ได้แล้วครับผมยกออกจากความร้อนนะครับใส่ลงในเครื่องปั่นน้ำครับ แล้วเราก็ ปั่นครับผม ตอนนี้เขากำลังร้อนๆนะครับ เราตักเจลาตินนะครับที่เป็นก้อนเนี่ยครับตอนนี้บวมดีแล้วนะครับใส่ลงในชามผสมครับความร้อนของตัวนมตัวนี้นะครับจะทำให้เจลาตินละลายได้ครับ กรองนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้พานาคอตต้าของเราเนี่ยมีลักษณะที่เนียนครับ ตัวกากนี่เราไม่ใช้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากนั้นนะฮะใส่วิปครีมลงไป คนให้เข้ากันดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของพานาคอตต้าของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่พิมพ์แล้วก็นำไปแช่เย็นให้เซ็ตตัวดีครับ สำหรับตัวพิมพ์ที่เราจะใส่นะครับคุณผู้ชมก็ลองเลือกพิมพ์ที่มีขนาด1คนรับประทานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำไปแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดานะครับแช่ให้เขาเซ็ตตัวดีใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ พานาคอตต้าของเราก็เซตตัวดีแล้วฮะ คุณผู้ชมเลือกเลยครับว่าอยากจะเสิร์ฟกับผลไม้อะไรนะฮะ เราไม่ควรใส่เจลาตินเยอะไปนะครับเนี่ยนะฮะลองดูเห็นไหมครับนี่เขายังดึงๆอยู่นะครับ ผมโรยหน้าด้วยครีมนิดหนึ่งครับ ให้เคลือบด้านหน้าให้สวยๆนะครับแล้วเราก็แต่งด้วยผลไม้ถ้าเผื่อคิดเลยถึงจีนๆก็จะต้องเป็นส้มนะครับหรือจะใช้ผลไม้เมืองหนาวประกอบลงไปด้วยก็ไม่ว่ากันนะครับบลูเบอร์รี่อีกเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับก็ต้องบอกว่าเป็นพุดดิ้งนุ่มๆสไตล์อิตาเลียนแต่มาในรสชาติแบบจีนๆนะครับและนี่ก็คือพานาคอตต้าขิงงาดำครับ แฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆในการทำอาหารในรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่มเลยครับ